สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกๆคนนะครับอ่า วันนี้นะครับผมก็จะพามาดูรถ นะครับพาจะพามาดูคันนี้นะครับเนาะคันข้างหลังผมนี่เลย นะคันนี้เนี่ย อ่าเป็นไม่ใช่ โฟร์ wheel นะไม่ใช่รถ โฟร์ wheel เป็นรถ ตัว ไมตี้ X ธรรมดานะครับแต่ว่าเขาไปทำเป็นกระบะดัม นะครับผมเห็นแล้วผม รู้สึกว่าเออมัน ดูแปลกดีเนาะเป็นกระบะดัมนะครับที่เขาทำเพื่อใช้ในการทำมาหากินเนาะส่วนใหญ่ก็ใช้ขนดินนะครับผมก็เลย จะ เอามารีวิวให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูนะครับเผื่อว่า มี ใครสนใจเนาะอ่า ก็ไม่ใช่รถผมแต่อย่างใดนะก็เป็นรถของทาง อู่นะครับรถของทางอู่นะครับเขาก็เปิดเป็นเต็นท์รถเนาะแล้วเขาก็เอารถเก่าเนี่ยมาดัดแปลงใส่เป็นกระบะดั้มนะครับเพื่อใช้ในการ ทำมาหากินเนาะไม่ว่าขนดินขนทรายขนหินอะไรต่างๆนะครับ น่าจะใช้งานได้ค่อนข้างครบสะดวกสบายนะครับแต่ว่า สภาพนั้นจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันดีกว่าครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตสลับไปกล้องหลังนะครับ อ่ะ นี่เลยนะครับกระบะดั้มสีขาวนะครับคันนี้นะ อ่ะอู่นี้เนี่ยก็จะมีอยู่สองคันนะครับสีขาวคันนึงแล้วก็จะเป็นสี สีเทาๆนะครับสีเทาๆคันนึงอยู่นู่นนะครับเดี๋ยววันนี้ผมก็จะพามาดูทั้งสองคันเลยแล้วกันนะครับเนาะ วันนี้ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับที่ว่ามันไม่ใช่รถ โฟร์ wheel เนาะมันก็อาจจะไม่ตรงกับจุดประสงค์ของ คลิปที่ว่าผมทำตั้งแต่ช่วงแรกๆเนาะถ้าช่วงแรกๆเนี่ยจะเป็นร้อยหกเลยนะครับ พอหลังๆมามันก็หาร้อยหกไม่ได้นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะไปถ่ายที่ไหนให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูนะครับเพราะว่ารถ แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หกเนี่ยบอกตรงๆเลยว่าหาค่อนข้างยากนะครับ อ่านานๆจะมีออกมาขายทีนะครับอ่า ถ้าจะมีพวก โฟร์ wheel ส่วนใหญ่ก็จะเป็นตั้งแต่ อ่า รีโวแล้วนะครับรีโวเพราะว่าตัววีโก้เนี่ยหัวเดี่ยวเนี่ยมันก็จะไม่มี โฟร์ wheel นะครับเนาะมันไม่มีระบบขับสี่นะ อ่ามีระบบขับสี่ก็จะมีแค่ตัวรีโวนะครับอ่าตั้งแต่ตัวรีโวเป็นต้นไปเนาะแต่ถ้าเก่ากว่านั้นเลยก็คือตัวร้อยหกตัวหกห้า เนาะตัวสามหกสี่หกนะครับที่ว่า อาร์ เอ็น นะครับ อาร์ เอ็น สามหกสี่หกที่เขานำเข้ามานะครับอ่าวันนี้ก็เลย ขอพานอกเรื่องแล้วกันเนาะอันนี้ก็ขออนุญาตด้วยแล้วกันนะครับเนาะ อ่านอกเรื่องก็คือ พามาดูตัวนี้ ไมตี้ X นะครับ ไมตี้ X ตัวนี้เป็นขับสองนะครับก็คือขับเคลื่อน อ่าล้อหลังเนาะ อ่าตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เกิดรุ่นราวคราวเดียวกับตัว แอล เอ็น หนึ่งศูนย์หก นะครับก็คือ ตัว ไมตี้ X นั่นเอง นะครับ นี้เนี่ยเขาไปดัดแปลงเป็นกระบะดั้มนะครับนี่ เขายกกระบะโชว์เลยนะครับ เนาะเขาก็จะใส่พวกระบบ ไฮดรอลิกเนาะ อ่านี่ก็จะมีนี่ ลมนะครับน่าจะเป็นตัวปั๊มลมอะไรสักอย่างครับอยู่ตรงนี้ อีกตัวอ่ะ ก็จะวางไว้ใต้กระบะนี่เลยนะครับแล้วก็จะมีตัวมือปรับ อยู่ในหัวเก๋งนะครับเดี๋ยวผมพาไปดู อันนี้สีเขาทำมาใหม่นะครับสีขาวนะครับสีขาว อ่ะ มีตัวล็อกอะไรเรียบร้อยนะครับอ่ะ พื้นกระบะก็จะเป็นพื้นเรียบนะครับเพื่อ อ่าสะดวกในการบรรทุกของต่างๆเนาะเวลาเทปุ๊บก็คือมันก็จะได้ไหลลงสู่ด้านล่างง่ายๆนะครับ อันนี้สีขาวนะครับ อ่ายาง ยางอันนี้เนี่ยเป็นยางบรรทุกเลยนะครับเป็นของมิชลินนะถ้าของมิชลินเนี่ยอ่าเป็นยางที่เขานิยมใช้บรรทุกเพราะว่ามันเป็น เหมือนจะเป็นผ้าใบสิบชั้นนะครับมัน อ่าสามารถรับน้ำหนักได้ค่อนข้างเยอะนะครับเนาะแต่ยางอันนี้เนี่ย เป็นไซส์สอง สอง ห้า เจ็ด ห้า อาร์ สิบสี่ เนาะกระทะขอบสิบสี่นะครับยางเป็นยางปี สิบหกนะครับนะอยู่นี่ สามแปดหนึ่งหกนะครับก็คือสัปดาห์ที่สามแปดปีสิบหก นะครับปีก็จะ เก่าหน่อยเนาะถ้าอยากใช้งานแบบลื่นๆก็เปลี่ยนใหม่ก็ได้แล้วเนาะไม่มีปัญหาเนาะบรรทุกหนักสบายๆเลยนะครับสองตัน สามตันถึงสี่ตันก็น่าจะได้นะครับถ้าเป็นของ มิชลินนะครับรับประกันได้เลยเนาะ นะ อันนี้อ่ามาดูภายในบ้างนะครับอันนี้คันขาวนะครับอ่ะ ภายในเขาทำใหม่สวยเลยนะครับแผงประตูใส่ให้เรียบร้อยนะครับ เบาะไมตี้ก็จะเป็นแบบนี้นะ แต่อันนี้คือเขาหุ้มใหม่นะครับหุ้มใหม่สีสวยเลยออกเทาๆนะครับเนาะ เบาะหุ้มใหม่ นะเบาะไมตี้ก็จะต่างจากเบาะเบาะของร้อยหกเนาะก็คือจะมีตรงนี้ นี่ ที่วางแขนเนาะที่พักแขน สามารถพับเก็บได้ เกียร์ปกตินะครับมันไม่มีโฟเนาะ มีจอให้ด้วยนะอ่ะ พอดีอ่ะ นี่ พวงมาลัยก็เหมือนกับของร้อยหกนะครับ บังแดด มีให้เนาะ อ่ะแผงประตูฝั่งนู้นเขาก็เปลี่ยนใหม่ให้สวยนะครับสภาพสวย แต่เป็นของใหม่นะอันนี้ เดี๋ยวดูสภาพเครื่องแล้วกันเนาะ อ่ะ ประตูอ่ะลองปิดประตูดู อ่ะโอเคประตูปิดง่ายแน่นสนิทนะครับ โอเค ถ้าดูห้องเครื่อง อ่ะคันนี้เนี่ย แผงคานหน้าเนี่ยตัวเลขยังอยู่นะเขาไม่ได้ทำสีแผงคานหน้า ตัวคานข้างหน้าเนาะเขาทำสีแค่ ตัว body นะครับภายในห้องเครื่องเนี่ยเป็นสีเดิมหมดเลยนะ ดูจากเลขตรงนี้นี่ ตัวไมตี้มันจะไม่มีเลขอยู่สองตำแหน่งนะครับถ้ารถที่ไม่ได้ทำสีนะสังเกตอยู่สองตำแหน่งนี้ นะครับ หม้อน้ำ หม้อน้ำอ่าหม้อน้ำเหมือนจะเปลี่ยนใหม่มานะครับหม้อน้ำเนาะ อันนี้ Toyota เครื่องเดิม สอง แอล นะครับเครื่องไมตี้เป็น สอง แอล นะครับเลขเครื่องก็อยู่ฝั่งนี้นี่ สอง แอล นะครับ นะเลขเครื่องอยู่ฝั่งนี้นะครับ อ่าโดยรวมก็ประมาณนี้เนาะสภาพเครื่องเหมือนแอร์เนี่ยเขาเปลี่ยน ทำมาให้ด้วยนะครับแอร์น่าจะใช้งานได้ปกตินะเหมือนเขาเพิ่งเปลี่ยนสายแอร์ตรงนี้ น่าจะใช้งานปกติเลยนะครับ นี่นะ ไมตี้จะมีป้ายคำเตือนเนี่ย ถ้ากระบะร้อยถ้าเห็นร้อยหกเนี่ยที่มีป้าย เนาะที่มีป้ายเนี่ยคำเตือนเนี่ยแสดงเข้าหัวเก๋งของไมตี้ไปใส่นะอันนี้ ผมเห็นหลายๆคันแล้วเนาะแต่ว่าผมก็อยากจะบอกให้เพื่อนๆพี่ๆทุกคนได้ดู สังเกตเอาไว้แล้วกันเนาะบางทีเข้าหัวเก๋งของไมตี้มาใส่ร้อยหกนะครับเขาก็จะเปลี่ยนไอ้เพลทตรงนี้นะครับเอาแผ่นของไมตี้ออกปุ๊บเอาของตัว ร้อยหกมาใส่แต่ไอ้สติกเกอร์ที่เป็นคำเตือนตรงนี้ก็ยังอยู่นะอันนี้จุดสังเกต นะครับแต่ไม่ไม่สามารถฟันธงได้ว่ามันคือของ ไมตี้หรือร้อยหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าเป็นของไมตี้หรือร้อยหก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็คือให้ดูตรง ซุ้มล้อหน้าเนาะซุ้มล้อหน้าก็คือตรงนี้นะครับ มันจะไม่เหมือน กับของร้อยหกเนาะนี่ ถ้าของร้อยหกเขาจะตัดลงมาแล้วมีเว้าตรงนี้ทั้งสองข้างเลยนะครับอันนี้คือผมเคยบอกไปแล้วในหลายๆคลิปเนาะ แต่ว่าเผื่อพี่ๆท่านไหนที่เข้ามาดูใหม่อาจจะยังไม่ เคยดูคลิปนั้นก็เลย ขออนุญาตบอกไว้ในคลิปนี้ด้วยละกัน นะครับ อ่ะ ล้อหน้าล้อหน้าเป็นของ Maxxis นะครับเนาะใส่แม็กให้ด้วย นะครับ โดยรวมก็ ประมาณนี้นะครับอันนี้ผมจะไม่บอกว่า อ่า อันไหนแท้อันไหนเดิมเนาะอันนี้เพราะว่าอันนี้เราเน้นเป็นรถใช้งานนะครับ รถใช้งานเนาะ อ่า อ่าแต่ประตูก็ถือว่าเขา ทำมาดีนะครับปิดแน่นนะครับเนาะ อ่ะโอเค ปิดได้แน่นๆเลยนะ อ่า ก็จะประมาณนี้นะครับคันสีขาวจะมีคันนึงคือคันสี อ่าอันนี้ออกดำๆเทาๆนะครับเนาะ อ่านี่คันนี้นะครับ คันนี้ก็ เป็นกระบะดั้มเหมือนกันนะครับนี่ ดูพื้นกระบะ อ่าพื้นกระบะเรียบ พ่นสีกันสนิมเรียบร้อยนะครับนี่ นี่เอาไปใช้งานได้สบายๆเลยนะครับเผื่อว่าใคร สนใจไปใช้งานเนาะ ขนดินขนหินขนทราย อ่า อ่ะ อันนี้ยางหลังก็เป็นของมิชลินเหมือนกันนะครับก็คือยางไว้สำหรับบรรทุกโดยเฉพาะเลยนะครับมิชลิน นะ คันนี้คันนี้เป็น ยางปี สิบแปดนะครับศูนย์สามหนึ่งแปดนะครับนี่ ศูนย์สามหนึ่งแปดมิชลิน นะครับ บรรทุกสัก สองสาม ตัน ได้สบายๆเนาะแต่ก็ต้องดูที่สภาพยางด้วยเนาะถ้าเป็นยางใหม่ๆเนี่ยโอเคแต่ถ้าเป็นยางเก่าแล้วเนาะ ก็อาจจะต้องไปเปลี่ยนใหม่ แค่นั้นเองนะครับ อ่ะตัวนี้ อ่าเนี่ย ตัว ระบบไฮดรอลิกเนาะที่ช่วยในการยกดัมนะครับ เนี่ยจะมีตัวปั๊มเนาะปั๊มลมหรือปั๊มอะไรสักอย่างนะครับผมไม่แน่ใจนะ อ่า อ่า มันจะมีสายเบรกอันนี้นะครับเนาะ สายเบรก อ่า อันนี้เบรกเบรกมือเหมือนไม่มีนะครับเนาะเบรกมือ เหมือนเขาจะถอดไปละก็มีแต่เบรกปกติเนาะที่ว่าใช้ขาเบรกนั่นเองนะครับ อ่า จากที่ผมดูสองคันเนี่ยกระจกเขาก็จะเปลี่ยนใหม่หมดแล้วเนาะไม่ใช่ของ Toyota นะครับ ก็คือทั้งคันสีเทาแล้วก็คันสี ขาวเนาะแต่อันนี้ก็คือเป็นรถเน้นใช้งานนะครับเนาะ ใช้งานเข้าไร่เข้าสวน รับจ้างนะครับเป็นรถทำมาหากินนะ อ่าเดี๋ยวขอดูภายในของคันนี้ด้วยแล้วกันว่าเป็นยังไงนะครับ อ่า อ่านี่ แผงประตู สวยนะครับแผงประตูสวยๆนะครับเปลี่ยนใหม่ มาให้นี่แล้วก็จะมีตัว ตัวอัพเนาะตัวปรับ อ่า ตัวปรับ ไอ้กระบะดัมนี่เองนะครับก็จะมีดาวกับอัพเนาะ อ่าเลขตรงเบลตรงนี้มัน หายไปหมดแล้วเนาะมันซีดไปแล้วนะครับเบาะก็เหมือนจะหุ้มใหม่มานะครับ นี่กระเบาะไมตี้ ไมตี้ตัวนี้ อ่าตัวนี้ไม่มี ไม่มีที่พักแขนตรงกลางนะครับ ตัวนี้เป็น พวงมาลัย อีกแบบนึงเนาะของ Toyota เหมือนกันนะครับเนาะก็จะเหมือนในพวก วาย เอ็น เนาะอ่า นะครับอ่า ระบบแอร์เขาน่าจะ ทำมาให้ใหม่นะเนาะ อ่ะ เดี๋ยวขอดูห้องเครื่องแล้วกันนะ ถือว่าภายในก็สวยนะครับค่อนข้างสวยอยู่นะ ล้อหน้าเป็นแม็กนะครับนี่เป็นแม็กล้อหลังเป็นล้อกระทะนะครับ เพราะว่ากระทะเนี่ย จะสามารถรับน้ำหนักได้เยอะกว่าล้อแม็กนะครับเนาะ ถ้าจะเป็นล้อแม็กก็ต้องหาเป็นแบบล้อแม็กบรรทุกนะครับ จะ ขอเปิดฝากระโปรงก่อนนะครับ อ่ะ อ๋ออันนี้คือเขาก็ทำสีใกล้เคียงกับสีเดิมของมันนะครับเนาะ สีเดิมของมันจะเป็นออกสีเขียวๆนะ สีเขียวๆเลขก็ยังอยู่นะครับนี่คันนี้เลขก็ยังอยู่นี่หนึ่งจุดสองจุด สามจุด เนาะเลขของไมตี้มันจะไม่เหมือนร้อยหกนะครับร้อยหกมันจะอยู่ตรงจุดนี้ อันนี้มันก็จะแยกเป็นหลายจุดนะ คันนี้เป็นหม้อน้ำเดิมๆของมันเนาะ เครื่อง สอง แอล เหมือนกัน นะฮะระบบแอร์น่าจะใช้งานได้ปกตินะดูจาก สายพวกนี้เนาะแต่ยังไม่ได้ลองสตาร์ทเครื่องแล้วเปิดแอร์ดูนะครับ อ่า แล้วก็อ่านี่เป็นหน้าเครื่องอยู่ตรงนี้ สอง แอล นะครับ อ่านี้เนี่ยผมไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้ พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูเนาะ แต่ จากที่ดูเนี่ยอันนี้เป็นรถของอู่เนาะเขาน่าจะเซ็ตเครื่องเซ็ตอะไรให้เรียบร้อยพร้อมใช้ละนะเครื่องไม่น่ามีปัญหา นะครับแต่ว่าพอดี คันนี้เนี่ยผมไม่ได้ขอกุญแจเขาไว้เนาะ ก็เลย ไม่ได้สตาร์ทเครื่องให้พี่ๆเพื่อนๆทุกคนดูนะครับ อ่ะ นี่ พวกกระจังหน้าไฟหน้า ไฟเลี้ยวนะครับเปลี่ยนใหม่หมดเลยนะทั้งสองคันนะครับเนี่ย เปลี่ยนใหม่มาแล้วนะครับเนาะ อ่ะ อันนี้เนี่ยเบอร์ติดต่อเบอร์ติดต่อมีอยู่นะครับเนาะเบอร์ติดต่ออยู่ตรงนี้ ศูนย์ หก สอง สาม หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง หก สี่ นะครับติดต่อได้เลยนะ อ่ะ อ่านี้เขาบอกว่าสามารถผ่อนได้ด้วยนะครับ นะ อ่าก็ใครสนใจก็ลองติดต่อเบอร์เมื่อกี้ดูเนาะอันนี้ จะเป็นรถที่ เน้นใช้ในการทำมาหากินนะครับก็จะเป็นรถ สไตล์นี้ประมาณนี้เนาะ อ่ะใครสนใจก็ติดต่อเบอร์ที่ ผมถ่ายให้ดูเมื่อกี้ละกันนะครับ อ่ะ อันนี้เนี่ยผมต้องขออนุญาตจริงๆเนาะขออนุญาตนอกเรื่องนะครับเนาะ ไม่เกี่ยวกับตัว โฟร์ wheel เลยนะครับเนาะ อ่ะ กระบะตัวนี้เหมือนจะเปิด เปิดด้านข้างได้ด้วยนะ ด้านข้างได้ด้วยนะครับ อ่ะ นี่นี่ก็เปิดด้านข้างได้นะครับ ปรับตัวนี้แล้วก็ปรับตัวบน บนนี้นะครับอ่าก็เปิดได้ละ คันสีขาวก็เหมือนกันนะปรับตัวบนนี้ แล้วก็ตัวล่างนี้นะครับอ่าปลดล็อกตรงนี้ก็คือเปิดได้เลย นะครับเปิดทั้ง สามทิศทางนะครับ อ่า ถือว่าเหมาะสมเลยนะครับ เป็นรถใช้งานเนาะ อ่ะ โอเคนะครับ วันนี้ผมก็น่าจะพามาดูคร่าวๆแค่นี้เนาะก็จะไม่ลงรายละเอียดเยอะ จะให้ดูให้เห็นสภาพรวมๆภายนอกเนาะ แต่ถ้าใครสนใจก็ลองติดต่อเบอร์เมื่อกี้แล้วลองสอบถามพูดคุยราคาดูแล้วกันนะครับ อ่ะ ส่วนแต่ละคันราคาเท่าไหร่นั้นนะครับ เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมขอเดี๋ยวผมต้องไปสอบถามเจ้าของก่อนเนาะพอดีเมื่อกี้ผมลืมสอบถามไว้เดี๋ยวผมสอบถามแล้วผมจะแปะราคาไว้ที่ คลิปแล้วกัน นะ ผมจะแปะอ่า ราคาไว้ในคลิปนะครับ ก็คือ <coughs> ราคาคันสี เทาตรงนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะแปะราคาไว้ แล้วก็ราคาของคันสีขาวนี้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะแปะราคาไว้ เผื่อพี่ๆเพื่อนๆท่านไหนสนใจก็ ลองติดต่อพูดคุยกับ ช่างเขาเองนะครับ นะ วันนี้ก็ น่าจะเอาไว้แค่นี้นะครับเนาะก็ขอลาไปก่อนนะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าคลิปหน้าผมคิดว่า ผมจะหาร้อยหกมารีวิวให้ทุกคนดูนะครับ อ่าผมคาดหวังไว้อย่างนี้ แต่ว่าจะได้หรือเปล่าเดี๋ยวรอดูอีกทีเนาะเพราะตอนนี้ก็ หาค่อนข้างยากนะครับ ถ้าหาได้เนี่ยผมก็จะพยายามหาร้อยหกมาให้ ทุกคนได้ดูนะครับ มันจะได้ตรงกับวัตถุประสงค์ที่ผมทำวิดีโอหรือทำช่องนี้ขึ้นมาเนาะ อ่า แต่อันนี้เนี่ยคือ ผมเห็นว่ามันเป็นรถที่มีประโยชน์ก็เลยเอามานำเสนอ ให้กับพี่ๆทุกคนได้ดู นะครับอ่าวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ